เกม Arc Raiders มีบรรยากาศแปลกๆ ที่ทำให้ผู้เล่นสายโซโลตกใจ แทนที่จะเดือดร้อนกับการยิงสู้และแย่งของกันเหมือนเกม Extraction Shooter อื่นๆ ผู้เล่นบางรายรู้สึกเหมือนกำลังเดินจ่ายตลาดมากกว่ากำลังเล่นเกม พี วี พี ซึ่งเป็นเรื่องที่น่าสนใจและน่าสงสัยในขณะเดียวกัน แต่ทำไม Arc Raiders ถึงมีบรรยากาศแปลกๆ อย่างนี้ คำตอบอาจจะมาจากห้อง Subreddit Arc Raiders เอช ที ที พี เอส colon slash slash www reddit com slash r slash raiders slash community slash หนึ่ง s j เก้า slash the solo community zone of underscore chill slash ที่ผู้เล่นคนหนึ่งแชร์ประสบการณ์การเล่นโหมดโซโลที่สบายใจโดนๆเหมือนกับกำลังเดินชมวิวมากกว่าการต่อสู้เพื่อของใช้ ซึ่งเป็นสิ่งที่เขาไม่คาดหวังเลยทีเดียว แล้วคุณคิดยังไง คุณเคยเจอเกมที่มีบรรยากาศแปลกๆ อย่างนี้มาก่อนไหม หรือคุณคิดว่า Raiders ควรปรับเปลี่ยนเพื่อให้เกิดการต่อสู้มากขึ้นในโหมดโซโล จากประสบการณ์ของผู้เล่นอื่นๆ ดูเหมือนว่า Arc Raiders มีชุมชน ที่เป็นมิตรและสามารถสื่อสารกันได้อย่างสบายๆ โดยไม่ต้องกังวลกับการปะทะเช่นผู้เล่นคนหนึ่งเล่าว่าเขาเคยเปิดไมค์ถามผู้เล่นคนอื่นว่าหาของในที่ไหน และผู้เล่นคนนั้นตอบกลับโดยไม่มีความโกรธ หรือการปะทะเลยเล็กน้อย ซึ่งเป็นสิ่งที่น่าประทับใจและแตกต่างจากเกมอื่นๆ แต่คุณคิดว่าเหตุการณ์แบบนี้จะเกิดขึ้นได้ในเกมอื่นๆไหม หรือ Arc Raiders มีสูตรลับในการสร้างชุมชนที่เป็นมิตรแบบนี้ อย่างไรก็ตามถ้าคุณสงสัยว่า Arc Raiders จริงๆ แล้ว มีบรรยากาศแปลกๆ อย่างไรคุณสามารถลองเล่นได้บนระบบ PS5 Xbox Series X S และ พี ซี เพื่อพิสูจน์ด้วยตัวคุณเองว่าเกมนี้จริงๆ แล้วมีบรรยากาศที่ผ่อนคลายและแตกต่างจากเกม Extraction Shooter อื่นๆ หรือไม่